โอ้ย สวัสดีครับมีนามว่า เอ็ม เอส วันนี้พวกเราจะมาเล่น MX กัน เย้วู้ฮู้ฮู้ซึ่งอันดับแรกของผมก็ต้องเปิดมาก็ต้องปั่นไฟอยู่แล้วครับผมเนื่องจากว่าเอ้ย ตัวอะไรฟ้าๆอยู่ตรงนู้นอ่ะ เฮ้ยนั่นมันบูดูดนี่นะ เฮ้ยบูดูดบูดูดนะใช่อาบูดูดหรือเปล่าเพื่อนเอาแล้วโอ้ยอุ้ยโอ้โหนอกจอเขาวิ่งต่อยกันไล่ล่ากันอย่างเมามันแล้วผมทำอะไรผมก็ปั่นไฟต่อไปนี่แหละครับคนดูวันนี้เราจะมาเล่น skin ของ MX กันนะครับผมโอ้โหเป็น skin ที่นะปัจจุบันหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะ skin นี้มาตอนช่วง April Fool's Day นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ไม่สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมทางบ้านแต่ว่า skin นี้สำหรับผมนะเป็น skin ที่สวยมากเลยครับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะมันเป็นตัวละครใน MX ด้วยอ่ะเป็นตัวละคร MX แล้วมันก็เออไปเชื่อมกับตัวละครฟีล่าเชนได้เหมือนกันนะเนาะที่มันเป็นตัว MX เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนเพื่อนตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างเป็นได้ดีใช่ไหมโอ้ยนั่นมันบูดูที่หว่าบูดูเด้องั้นผมขออนุญาตวิ่งไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนเลยละกันจะมีเครื่องปั่นไฟตรงไหนบ้างในเมื่อตอนนี้เราว่างงานก็หาเครื่องต่อดีกว่าโอ้ยดีเจอแล้วโอ้ยเครื่องนี้จะปั่นเสร็จแล้วไม่ยุ่งดีกว่าไปที่อื่นดีกว่าเชิดช้าเฮ้อโดนเพื่อนงออ้าว เฮ้ยไม่เชเลสกี้เชเลสกี้ตายไปแล้ว เพื่อนตายไปหนึ่งรายเพิ่งเริ่มเกมเองอ่ะโอเคแต่ก็เข้าใจได้เพราะเขาโดนล่าตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่าเอ้ยปั่นไฟครบทุกเครื่องแล้วนี่ปั่นไฟครบแล้วเนี่ยผมก็ต้องช่วยเพื่อนแล้วโอ้โหนี่ assassin assassin สามคนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวเคลียร์บูดูนให้โอ้ยแล้วเราก็โดนนี่ด้วยไงโดนลูกหลงอุ้ยช่วยด้วยโอ้ยเอ้าโอเครอดเฉยเลยขอบคุณมากทูไทม์โอ้ my god นี่มันวัยรุ่นทูไทม์ทั้งหลายทูไทม์สี่คนจนถึงตอนนี้ทุกคนก็ยังเหินเล่นทูไทม์ไม่หายอ่ะคนดูยังเล่นทูไทม์กันอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้โอ้โห assassin กันเพียบเลยไรวัยรุ่นกดย่อกดย่อกันเต็มเลยอุ้ยหินมายุ่นเลยมาแต่ไกลตอนนี้สถานการณ์เอาไงเฮ้ยเฮ้ยบูดูจะไล่ใครหรือเปล่าจะไล่ใครเป็นพิเศษอ้าวซวยแล้วอยู่ดีๆวิ่งมาหาผมอย่างนี้ก็ไม่ค่อยแปลกผมไปอยู่ใกล้เขาด้วยอ้าวเรียบร้อยยึดตัวพลาดไปนู่นแล้วอะเอาไงบูดูน่าจะตามหรือเปล่าเหมือนเขาจะตามผมนะใช่ไหมหรือว่าเขาจะไม่ตามหรือว่าเขาจะตามหรือว่าเขาจะไม่ตามอุ้ยอุ้ยเพื่อนกดย่อแล้วเพื่อนกดย่อแล้วฟันเลยฟันเลยเพื่อนฟันเลยเออนั่นแหละไม่ stun สักคนโอ้ซวยโอ้ไม่เป็นไรไม่ stun แต่อย่างน้อยก็ได้ slow เอาแล้วอุ้ย summon ลูกน้องเพื่อนเพื่อนรีบหนีไปเร็วมีคนใกล้ตายตั้งหลายคนอะทำไมนายไม่รีบหนีโอ้แย่แล้วทูทามหนีไปทูทามหนีไปเร็วนายมีโอกาสดียังมีโอกาสให้วิ่งหนีก็หนีไปหนีไปเพื่อนซวยแล้ว stamina ผมจะหมดแทนอ้าวเหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วโอเคในเมื่อเราได้เป็น MX เราต้องเป็น MX ที่คอยปกป้องประชาชนให้ได้ต้องปกป้องเพื่อนๆอะเราจะเรียกประชาชนไม่ได้เพราะเราเป็นผีด้วยวะเราเป็นผีเราต้องปกป้องคนอื่นอ่ะอ้าวซวยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีผมโอเคเขาไม่ตีผมด้วยเขาเขาไล่ target ทูไทม์จัดอุ้ยยืดตัวไปด้วยเลยวิ่งกลับไปบ้านเกิดเอาไงเฮ้ยบูดูเขาจะตามหรือเปล่าเหมือนเขาจะตามไปแล้วอุ้ยปาหินมาหลบแบบดิจิตอลจริงๆอ่าเรียบร้อยโดนจ้วงเรียบร้อยอุ้ยใส่ท่าหนีเลยบูดูเกี้ยวกาดบูดูบอกว่าไม่ไหวแล้วอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอเคเขาไล่ทูไทม์ต่อไล่ทูไทม์คนไหนไล่ได้เลยเพื่อนทูไทม์มีทั้งสี่คนให้นายไล่อะไล่กันได้เต็มที่เลยเออนั่นแหละไล่ฆ่าเขาเออเออแย่แล้วอย่างนี้แป๊บหนึ่งเราเป็น MX สักทีจะไปช่วยเพื่อนเลยเหรอเอาซวยเขาดันพุ่งผมก็พุ่งเหมือนกันสถานการณ์ตอนนี้ท่าทีไม่ดีแล้วเฮ้ยทูไทม์ทูไทม์ซวยทูไทม์ตายไม่ได้ไม่ทูไทม์ตายทูไทม์ตายเวลาเพิ่มแล้วสถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าดีแย่แล้วแย่แล้วขอวิธีหาวิธีช่วยเพื่อนก่อนต้องช่วยเพื่อนแล้ว MX ผู้นี้ MX ที่นี่กลับใจอยากช่วยเพื่อนอยากช่วยคนให้ได้ซวยแล้วกดบล็อกทำไมเราเรากดบล็อกทำไมแย่แล้วโอ้โอเพื่อนรอดไหม เหมือนเพื่อนยังยังมีชีวิตอยู่ แต่เพื่อนเหลือแค่แค่นั้นแล้ว จะรอดไหมมีชีวิตสองใช่ไหมเพื่อน บอกทีนายมีชีวิตสองใช่ไหมแย่แล้วทูทามทูทามไปดูแล้วทูทามทูทามทูทามรอดไปโอ้โหเหลือสิบเหลือสิบไม่มี skill ช่วยด้วย skill ผม cooldown อยู่ skill ผม cooldown อยู่ทูทามทำใจดีๆไว้เพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตาย เพื่อนอย่าเพิ่งตายเฮ้ยบล็อกโอ้โหดันไม่ได้ตีจังหวะที่ผมกดบล็อกพอดีด้วยแย่แล้วท่าทีตอนนี้ไม่น่าดี เอ้าเขาหายไปไหนแล้วไม่ไม่ทูทามตายวายปลาหินเอ้าโดนผมด้วยแย่แล้วสถานการณ์ตอนนี้เฮ้ยเขาล่าผมแล้วเขาล่าผมแล้วผมติด slow เด็ดอะชนไปก่อนทีนึงอะติดน้ำดำแล้วโอเคกันเขาติด slow เด็ดงั้นผมก็ต้องวิ่ง รีบวิ่งเขาเขาล่าผมเปล่าเว้ยเฮ้ยโอเคเหมือนผมจะหลุดแล้วนะคนดูเหมือนผมพ้นละพ้นหรือเปล่าอ๋อเขา stun อยู่เขาโดน stun โอเคงั้นเราก็ซ่อนก่อนเว้ยอันนี้ไม่น่าเรียกว่าซ่อนแย่ละเฮ้ยเขาปาใส่ใครแย่แล้วไม่เพื่อนโดนล่าแทนผมแล้ว ไม่นะบูดูจะล่าเพื่อนเลยมาล่าเราดีกว่า MX นี้ก็เป็น killer เหมือนกันแต่เป็น killer ใน Pirate Chain นะจ๊ะไม่ใช่ killer ใน Forsaken พอมาอยู่ในโลก Forsaken ปุ๊บก็กลับใจกันเป็นคนดีอ้าวซวยเพื่อนตายอีกคนแล้วมันจะจบกี่โมงครับเนี่ยตานี้ ตานี้มันจะจบกี่โมงแย่แล้วมาไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราล่อล่อซื้อให้เราปล่อยให้ให้ทูทาคนนั้นมีชีวิตรอดต่อไปก่อนเดี๋ยวผมล่อต่อเองมาเดี๋ยวผมจุกให้ห้าสิบวินี้น่าจะจุกได้อยู่น่าจะนะไม่แน่ใจเหมือนก็จะจุกได้หรือเปล่าโอเขียนนะอ้าซะด้วยเฮ้ย เอ็ก ดี เอาคิดว่าจะยืดตัวโดนคิดว่ายืดตัวโดนสรุปไม่โดนเหรออ้าวสวยเอาผมชนชนช้าไปหน่อยแย่แล้วเกมพลิกชัวร์เกมพลิกชัวร์โอคิดช็อตแล้วคลิกช็อตโอเครีบวิ่งหนีก่อนแย่แล้ว stamina จะหมดรีบกินกินบ็อกซี่ทันไหมกินบ็อกซี่เหมือนจะทันโอเคทันงั้นก็เตรียมวิ่งเฮ้ยทูทามโอ้ยทูทามเมื่อกี้ฮีโร่มากเขามาช่วยผมคนดูเมื่อกี้ผมวิ่งปุ๊บแล้วเขาก็มาช่วยต่อเขาไปไหนแล้วไม่นะทูทามเฮ้ยทูทามจะตายเอ้ยแต่ถึงแต่บูดูก็จะตายเหมือนกันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าว่าว่าจะแพ้ไม่เอานะบูดูมานี่เร็วบูดูมาล่าเรามาล่าเราเพื่อนอย่าไปล่าทูทามนะอย่าไปล่าทูทามเนี่ยทูทามเขาไปเกิดใหม่แล้วอะโอเคทูทามเขาเกิดใหม่แล้วแล้วตกใจคิดว่าผมต้องจูกับเขาต่อแย่แล้วโอ้ยตามไม่ทันเลยบล็อกซะเลยเอาตีผมไม่โดนด้วยโอ้ยโอ้ยบินเลยเมื่อกี้เมื่อกี้บินขึ้นฟ้าเลย <laughs> MX เราบินได้โอ้ยรอบนี้เจอจอห์นโดด้วยไงว้าวมิสเตอร์จอห์นโดอ่ะมิสเตอร์จอห์นโดจะสู้กับมิสเตอร์ MX หรือเปล่าอุ้ยเปิดมาได้กล่องพยาบาลซะด้วยงั้นก็ขออนุญาตเก็บมาใช้เลยละกันเนาะมาปั่นไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนปลื้บปลื้บปลื้บแล้วอันนั้นทูทามอะไรอะกำลังบูชายันใช่ไหมบูชา respawn โอเคทำแท่นบูชาอะไรให้เรียบร้อยเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะนั่งคอยนี่เองเราจะปั่นไฟให้พวกนายเองไม่ต้องห่วง MX คนนี้กลับตัวกลับใจแล้วเป็น MX ผู้ดีจะคอยปกป้อง Survivor ทั้งหลายเองเพราะว่าเบื่อแล้วฆ่าคนมาเป็น Survivor ดีกว่า MX รอบนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยเอ้ยอีกสามนาทีเกมก็จะจบแล้วใช่ไหมอุ้ยน่ามันเฮ้ยมีคนโดนไล่มิสเตอร์จอห์นโดนะอย่าทำลายเพื่อนฉันนะนี่ไงรอบนี้ฉันกลับตัวแล้วฉันเป็นเพื่อนกับ Survivor แล้วอย่าทำลายพวกเขานะอุ้ยเขาปล่อยหนามหนีด่วนหนีเร็วเราเออนั่นแหละ stun สวยมากเชดกี้ไปหนีมาเร็วหนีมาเร็วหนีเร็วเพื่อนหนีอุ้ยฟันโอ้โหหลบแบบดิจิตอลอุ้ยเพื่อนเอาแล้วทูศูนย์ศูนย์เจ็ดไปโดนอย่างนั้นได้ไงอะศูนย์ศูนย์เจ็ดเอาไม่ได้บล็อกเฉยเลยคิดว่าได้บล็อกนะนะเอาแย่แล้วเฮ้ยอย่างนี้ผมก็โดนไล่สิหรือเปล่า โอเคเขาไม่ได้ไล่ผมโอเคงั้น MX ก็รอดแล้วโอ้ย MX รอดแล้วอ่ะไอพวก killer จะไล่ฆ่าเออฆ่าอดีตฆาตกรกันเองซะก็อีกดีแล้วมิสเตอร์จอห์นโดจำฉันไม่ได้ว่าฉันเคยเป็นฆาตกรอ่ะโอ้ยรอดตัวไปดีนะเราอยู่แค่ในพีราเชเราไม่เคยเป็นฆาตกรใน Forsaken ไม่งั้นพวกจอห์นโดคงแค้นเราตายแน่ด้วยว่าแต่ตอนนี้เครื่องปั่นไฟปั่นกันเสร็จแล้วเหรอเพื่อนๆปั่นกันไวจังวะปั่นกันเร็วมากเลยอะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมปั่นเสร็จแค่เครื่องเดียวแล้วก็หมดหน้าที่แล้วเอาว่างงานแล้วว่างงานต้องทำอะไรใช่แล้วเดินไปทักทายเพื่อนเก่าไงเฮ้ยสวัสดีจอห์นโดเพื่อนยากนายทำอะไรอยู่เพื่อนสวัสดีแล้วก็อดีต killer เหมือนกันย่าอย่าปล่อยหนามนะเนี่ยผลักชนไปทีนึงทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เชลเลตกี้ฟันเขาเลยเอาฟันไม่โดนด้วยแย่แล้วอ้าวซวยซวยเชลเลตกี้โดนไล่เชลเลตกี้โดนไล่ต้องไปช่วยเขาแล้วต้องไปช่วยเขาแล้วหนีก่อนหนีไปหนีไปเพื่อนอย่าตายอย่าตายหนีไปสู้ทามสู้ทามเจ็บแล้วทูทามเหลือสามสิบแปดผมจะปกป้องเขาเองไม่เป็นไร MX จะช่วยพวกนายเองไอ้พวก survivor ฉันเข้าใจความรู้สึกพวกนายดีในการโดนล่าแต่รอบรอบนี้ฉันก็เป็นผู้ถูกล่าเหมือนกันเอ้ยเป็นผู้โดนล่าเหมือนกันนะอ่านี่ทูทาวเอากล่องพยาบาลไปเร็วรีบใช้ในการรักษาตัวเองซะเอาไปเร็วเร็วเข้าเร็วใช้หน้าบัดดาวเข้าใจไหมโอ้ยโอ้ยทำอะไรโอ้ยโอ้ยดูทามน่ากลัวมากคนดูดูทามจ้องจะเล่นผมมาโอ้น่ากลัวมากโอเคตอนนี้ก็รีบวิ่งไปเลยนะกันโอ้มีแต่คนเจ็บอะไรกันเนี่ย MX ไม่เข้าใจทำไมมีแต่คนเจ็บ MX มาช่วยแล้วโอ้ my god สถานการณ์ตอนนี้ทูจอนโดหยุดหยุดทำอย่างนั้นโดยเดี๋ยวหมดดาวการฆ่าคนมันไม่ดีเพื่อนเอ้าเฮ้ยเดินมาโดนเฉยเลยอ่ะแย่แล้วรู้สึกเจ็บไม่เป็นไรผมก็ใช้ฮิวไปแล้วด้วยเพราะว่าเพิ่งให้เพื่อนไปตันสวยมากใหม่เฟสโอเคได้บล็อกอ้าวอ้าวเพื่อนได้แต่ทำไมผมไม่ได้อ่ะอ้าวเมื่อกี้เราก็โดนคู่นะโอเคงั้นไม่เป็นไรช่างมันละกันไม่ได้ก็คือไม่ได้เออเฮ้ย MX เศร้าอ่ะตอนนี้เวลาก็จะหมดแล้วเนี่ยเวลาหมดโคตรไวเลยคนดูอีกไม่กี่นาทีก็จะจบแล้วโอ้ยเฮ้ยเกตอย่าเพิ่งตายเกตเนี่ยผลักให้เนี่ยจะได้ไม่โดนตีเออนั่นแหละติด slowness ไปนะจอห์นโดไปแล้วจ้าโอ้ย MX รู้สึกไม่ชอบไอ้พวก killer เลยไอ้พวกฆาตกรที่ยังกลับตัวกลับใจไม่ได้ไม่เข้าใจเอ้ยบล็อกเนี่ยได้บล็อกแล้วปล่อยเออหุยกดบล็อกแทบไม่ทันตอนนี้รีบวิ่งหนีแล้วเป็นไงล่ะเห็นไม่ได้เป็นฆาตกรอย่างนี้แต่แรงของ MX ก็ยังเหลือเฟือนะจ๊ะยังมีแรงยังแข็งแรงปึงปังอยู่ยังต่อยทีก็ให้ฆาตกรสลบได้สลบอยู่แค่สองวินาทีนะเขาเรียกว่าสลบเหรอนั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เวลาหมดแล้วอะโอเค เย่โอ้ยรอบนี้เจอกาชาปูนะได้เวลาเป็นหนึ่งเดียวกับกาชาปูเอ้ยไม่ใช่รอบนี้เรามาเป็นวัน MX เอ้ยโถเอ้ยจะไปเบียร์เป็นกาชาปูได้ไงโอ้ยรอบนี้ฉันต้องเจอฆาตกรจากเออ Limbus Company เหรอเนี่ยน่ากลัวมากเลยอะ MX รู้สึกโคตรกลัวแต่ไม่มีใครน่ากลัวเท่า MX แล้วนอกจากนั้น MX ต้องเออพุ่งชนนี่ไงชนใส่เครื่องเลยเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันติดนิสัยเก่าจากพิล่าเชนเออไม่ใช่มาปั่นไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันมาปั่นไฟอะไรให้รีบเสร็จรีบจบรีบจากแล้วก็รีบกลับบ้านอ่ะต้องรีบส่งพวก survivor พวกนี้ให้มันปลอดภัยเร็วอ่ะไอ้พวกเซอร์พวกนี้ไม่ได้เรื่องกันจริงๆชอบหาเรื่องเอาไว้ให้ตัวเองตุยอ่ะมาเดี๋ยวจะช่วย protect พวกนายเองอ่ะเพราะเข้าใจในความรู้สึกของคนที่โดนเออ killer ถูกไล่ล่าตอนนี้ฉันเป็น survivor แล้วเพราะฉะนั้นจะเข้าใจความรู้สึกพวกนายดีว่าเจออะไรบ้าๆกันเนาะรู้แล้วตั้งแต่เป็น survivor มารู้สึกว่างานมันหนักกว่าตอนเป็น killer ใช้ได้เลยนะเนี่ยรู้สึกเศร้าโอ้โบเอาโหเพื่อนคนฮีโร่แล้วเขาก็นั่งเคลียร์ให้เลยครับผมก็ขออนุญาตปั่นเลยละกันเออ เออเพื่อนโดนฆ่าเพื่อนโดนฆ่าตั้งแต่ไกลเลยเออเห็นเอฟเฟกต์มาแต่ไกลไม่นะเพื่อนเพื่อนตายแล้วงั้นไม่เป็นไรเพื่อเป็นการไว้อะไรเพื่อนเดี๋ยวผมก็จะปั่นไฟให้ละกันนะเป็นการไว้อะไรอะเวลามันจะได้ลดไวๆไม่ใช่อะไรโอเครีบปั่นไฟก่อนปั่นใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวก่อนใกล้เสร็จแล้วรีบปั่นก่อนเร็วต้องรีบปั่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอเคได้แล้วเอ้ยยืดตัวอาเชื่อมแป๊กแป๊กเคปั่นเสร็จแล้วเฮ้ยจอนโดจอนโดมาหนีไปเพื่อนหนีไปอุ้ยโอ้โหบ็อกซี่โคล่าขออนุญาตเก็บไว้ละกันเก็บไว้ไม่รีรอโอ้ยเอาซวยซวยไม่ได้บล็อกยายาก็ไปดาปลูนี่อ่ะพูเลตไฟเยอะเอาแล้วทูไทม์อูทูไทม์ทูไทม์ใจเย็นเพื่อนระวังอย่าเหยียบบ่อนะนะบ่อนะมีปลาอยู่มีปลาที่ดุมากๆเกตเกตจะตายเพื่อนไม่เกตตายซวยแล้วซวยแล้วเกตตาย เอ็ม เอ็กซ์ จะอยู่รอดยังไงเนี่ยอ่าแย่แล้วเขาล่าผมใช่ไหมใช่เขาล่าผมท่าทีตอนนี้ไม่ดีแล้วต้องรีบวิ่งวิ่งอุ้ยเขาใกล้ตัวผมมากเขาใกล้ตัวผมมากกินน้ำก่อนรีบกินเอ้ยไม่ได้เขาปล่อยน้ำว้าวโว้โว้ โว้เกือบตาย เกือบตายแย่แล้วโอ้โหผมรีบหนีก่อนผมรีบหนีก่อนต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วโอ้โหโดนหนามที่เกือบตายเลยเลือดลดโคตรเยอะโอ้โหนี่ขนาดแทบไม่โดนตีเลยนะเนี่ยนี่ขนาดแทบไม่โดนตีเลยยังจะตายแล้วโอ้แย่แล้ว เอ็ม เอ็กซ์ รู้สึกกลัวช่วยด้วยใครก็ได้ช่วย เอ็ม เอ็กซ์ ผู้ดีที เอ็ม เอ็กซ์ จะตายแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ จะตายแล้วไม่ตลกเลยเรื่องนี้ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ตลกอุ้ยเกือบโดนแล้วไงเอ้ยอันนี้รอดได้ไหมโอเคยังรอดได้อยู่แล้วไปเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ อยู่ดีๆก็รู้สึกกลัวไม่เคยไม่เคยรู้สึกกลัวขนาดนี้มาก่อนเพราะ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่เคยโดนฆ่า เอ็ม เอ็กซ์ กำลังจะโดนฆ่าครั้งแรกช่วยด้วย เอ็ม เอ็กซ์ รู้สึกกลัว ดีก่อน เอ็ม เอ็กซ์ ปกติจะเป็นผู้ล่าแต่เป็นผู้ถูกล่าเองอย่างนี้รู้สึกกลัวมากเลยโอ้แย่แล้วงั้นก็วิ่งเลยก็ได้ช่วยแล้วช่วยแล้วเขาจะถึงตัวแล้วเขาจะถึงตัวแล้วบล็อกอาริยาฉวนเจ้าเอาซวยไม่โดนไม่โดนไม่โดนแย่แล้วแย่เราต้องรีบหนีก่อนรีบหนีก่อนขอโทษ เอ็ม เอ็กซ์ ขอโทษ เอ็ม เอ็กซ์ จะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วเพื่อนเพื่อนยากกาชาปูเราจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วขอโทษเพื่อนโอเครีบซ่อนก่อนรีบซ่อนก่อนเขาได้ใกล้ถึงตัวผมเลยว่าซ่อนตรงไหนได้บ้างเฮ้ยตรงนี้ได้หรือเปล่าโอเคน่าจะเนียนอยู่อุ้ยแต่เพลงขึ้นเพลงขึ้นเอาซวยดันมาทางนี้อีกดันมาทางนี้อีกเอ้ยเฮ้ยชนไปทีนึงโอเคติด slowness ไปก่อนนะเพื่อนโอเคเขาใกล้ถึงตัวผมแล้วเฮ้ยบล็อกเนี่ยแล้วก็ได้ต่อยไม่โดนอีกแล้วต่อยไม่โดนอีกแล้วทำไมต่อยไม่โดนโอ้โหที่ตาดีมืดจังเลยอ่ะที่ตาที่ผมต่อยมืดจังเลยแย่แล้วโอ้ต้องรีบหนีก่อนแย่แล้วเอาทูทานนายอยู่นี่อีกแล้วเหรอนายอยู่นี่อีกแล้วเหรอเพื่อนนายนายไปอยู่ที่อื่นได้ไหมเราต้องใช้ตรงนี้จุกด้วยอ่ะเพื่อนแย่แล้วแย่แล้วเราจะโดนเราจะโดนทูทามเราจะโดนจอโดไล่ล่าเดี๋ยวกระชาปูนใจเย็นเพื่อนอดีตเราก็เป็นฆาตกรเหมือนกันเราจำนายจำฉันไม่ได้เหรอฉันนี่ไง เอ็ม เอ็กซ์ คุงไงอู้อู้เขาล่าผมอยู่เปล่าเฮ้ยคนดูเหมือนเขาไม่ล่าผมแล้วเขาเขาไม่ล่าผมก็บ้าแล้วเขาล่าผมอีกแล้วเขาล่าผมอีกแล้วเขาปล่อยน้ำแล้วโอ้โหโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหโดนโดนหนาวแค่รอบเดียวนี่เข็ดไปยันยันชาติหน้าโอ้โหโดนหนาวรอบเดียวเลือดลดไปสี่สิบห้าสิบมุมบ้าหรือเปล่าจอนโดกระชับปูนแย่แล้วแย่แล้วจะถึงตัวแล้วจะถึงตัวแล้ว stamina ผม stamina ผมอุ้ยสวยเอ้าบล็อกพลาดอย่างนี้ก็ตายสี่ลาก่อนแอะเรียบร้อยเออ เอ็ม เอ็กซ์ โดนแกล้ง